สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โย
สวัสดีครับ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 เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาของในรถ
บอ บ้าไปไหน นั่นไงรถน้าเน็ก <laughs> ไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันร้องนะแวดแวดแวดเป็นเรื่องเลยนะคุณพาผมมาทำอะไรที่ออฟฟิศของน้าเน็กซะอย่างนั้นนะครับ
ครับ คือวันนี้ผมบอกเลยว่าเราอยู่ที่ออฟฟิศของน้าเน็กนะพิเศษมาก
ดูดีๆน้าเน็กหรือแจ็คไรเดอร์
ไปนะ แป๊บนึงนะไว้หนวดไว้เขาไว้อ๋อพี่การเนี่ยพันสัน
การเหรอ เอาเหรอ
เรามาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าบอกเลยว่าเราจะขึ้นไปหาน้าเน็กแล้วก็จะชิมของที่น้าเน็กเขาแบบว่าเหมือนขยันขายมากอะ
ถูกต้อง อะไร
มะยมดองมั้งรู้สึกของ
<laughs> ขายทุเรศทุลังนะเน็กต้องคุยกันหน่อยแล้วขายอะไรขายมะยมดอง
เนื้อเทวดาเนื้อทอดเทวดา
เนื้ออ๋อใครเห็นอยู่
ครับผม
เนื้อทอดเทวดาเขาชื่อดังไหนๆก็ไหน
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะคุยอะไรกับน้าเน็กบ้าง
ๆนิดนึง
ฮัลโหลครับน้าเน็กฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไม่โทรศัพท์พี่ไม่ต้องกดโทรอะไรเลยวะ
อ๋อไอ้เหี้ยแบตหมดด้วย
<laughs> ไอ้แค่หยิบมาติดหูรู้เลย
ไปผมนัดน้าเน็กไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วละ
โอ้โหนั้นนานเนี่ยคิวเขาเยอะเหรอคิวเขาเยอะเหรอ
โทรศัพท์เพิ่งเติมตังค์ไง
อ๋อ
People say I need to get a little action. People say my love life is fiction.
เอาละครับผม
อันนะ
คุณจิงจุ้ง
ครับผม
เราขึ้นมาบุกขึ้นมาถึงนี่ Number 5 บาร์เนี่ยเขาต้อนรับคนดัง
จริงเหรอมีใครบ้าง
แล้วก็เราเป็นเจ้าแรกที่เป็นบุคคลเฮีย
เฮ้ย
แล้วก็ขึ้นมานั่งนี้ได้
มีพี่ป๋องก่อนนะ
<laughs> นี่
นะถ้าเกิดเป็นบุคคลเฮี้ยนเนี่ยพวกมึงเป็นกลุ่มที่สอง
ใช่
ต้องนับป๋องไปคนเป็นกลุ่มแรก
อ๋อ โอเคโอเคครับ
นี่
อ๋อที่มาของกิน
ที่เราบอกเมื่อตอนข้างล่าง
คืออันนี้ของกิน
นี่เนื้อเทวดา
เนื้อทอดเทวดา
เนื้อทอดเทวดา
ทอด
นี่เป็นกระป๋องป๋องเดียวในออฟฟิศที่มีเลยนะ
ยังไงนะ จริงเหรอนะ
เพราะคนแย่งกันกินหมดเลยเหรอฮะ
ใช่
อ้าว
อ๋อนึกว่าบูดทิ้งไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
สองคมมากเลยนะ
นึก
ไปขัดล็อกใช่ไหม
อ้าว
เนี่ยเป็นกระปุกเดียวที่อยู่ในออฟฟิศนี้เลย
อ๋อดีเหมือนกันดีก็ดี
ครับก็ดีก็ดีก็ลองกินดู
อ้าวเฮียอะไรไม่ทัก อะไรวะกูเริ่มไม่ทักเลย
จริง
ส่งลงใต้เฮียคันรถ10 ล้อหมด
ว่าคือเขาแห่มาซื้อหมดเลยเหรอ
คว่ำหมดเลยที่ชุมพร
ก็ดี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 
ก็ดีก็ดีก็ดี มันไส้มึงเนี่ยสัตว์
ระดับผู้ว่าเนี่ยโทรมาสั่งเลยนะ
สั่งให้ปิดสั่งให้เลิกไปเลยอย่างเงี้ย
สั่งให้เลิกเลย
อ้าวเหลืออะไรกูเล่นเนี่ย พี่เคยทำแท้งว่ะ
เฮ้ย
พี่เหรอ
แทงน้ำอะไรอะ
เฮ้ยพี่ทางน้ำเปล่าเนี่ย
โอ้โห กูสากดซื้อตังค์เลย คือถ้าไม่
อันนี้น้ำทำอะไรให้ผมกินอ่ะ
Sex on the Beach
Sex on the beach
เขาเรียกว่ามันเป็นคลาสสิกค็อกเทล Sex on the Beach มีทุกบาร์แหละ
อืม อ่า
แต่ว่าสูตรมันก็จะเหมือนกันมันก็จะเหมือนกันมันก็ต้องมีสูตรลับอะไรบางอย่าง
อ๋อ
แต่ผมชิมเนี่ยผมรู้สึกว่ามีพวกโยเกิร์ตไปป่ะน้ำโยเกิร์ตอะไรอย่างงี้นะ
ไม่มี
แน่
โยเกิร์ตที่อะไรมันทำเครื่องดื่ม
มึงบ้าป่ะอันนี้เป็นหัวเชื้อของ
โยเกิร์ตไม่มี ให้มึงดาว10 ทีอ่ะ
สับปะรด
มี เฮ้ยกลวยมึงเห็นกระป๋อง
แน่นอน
สั่งมึงเห็นกระป๋อง ผมตั้งกาอยู่ตรงนี้เลย
งั้นกูตอบถูกไปเลยนะ
นะเล่าประวัติความเป็นมาสักนิดนึง
อันนี้ไม่ต้องถามนะถามผมผมก็รู้คือเขาเพื่อนเขาอะมีสูตรนี้ถูกไหมแล้วน้าก็ไปหุ้นกับเพื่อนทำถูกไหมผมดู
แล้วไงต่อวะ
แล้วก็อ้าว เรื่องน้าเนี่ย
ไอ้เขามีคนขายอยู่แล้ว
เออพูดแล้ว อ่า
หน้าตาอย่างนี้เลย
อ๋อแต่ว่าไม่ได้เป็นแพ็กเกจอย่างนี้ถูกไหม
เป็นอย่างนี้เลยแพ็กเกจอย่างนี้เลยแพ็กเกจอย่างนี้เลยแต่ก็จะขาด
แพ็กเกจเอาอย่างนี้เลยเหรอนะเหรอ
detail อะไรบางอย่าง
อืม
ไอเราก็สั่งกินเป็นลูกค้าไง
อ๋อ ติดใจ
เขาก็เหมือนทำน้อยๆอ่ะทำน้อยๆเหมือนกลัวเจริญยังไงก็ไม่รู้
อ๋อกลัวกลัวรวยกลัวรวย
กลัวรวยกลัวรวยเราไปสั่งกินกินเฮียแม่งอร่อยเราก็เนี่ยเวลาเราสั่งมาเงี้ยเวลาเจอเพื่อนเฮ้ยมึงลองเฮียเนื้อทอดนี่
อืม
อืม
แม่งอร่อยใช่ไหมไม่อร่อยกูให้เตะเลยอะไรอย่างงี้สั่งไปสั่งมาไอ้เจ้าคนเนี้ยชื่อไอ้สยาม
อืม
มันก็โทรสวนเลยพี่ชอบขนาดนี้เนี่ยเห็นสั่งบ่อยเนี่ยหุ้นกันเลยไหมล่ะอ้าวเฮียอย่าท้าพอนัดเจอกันมันก็ตกใจนิดหน่อยเห็นหน้าพี่
อืม
อืม
เราก็เลยมาร่วมหุ้นทำกันเพิ่มเติมก็คือนี่แล้วก็ติดบนฝาไม่อร่อยให้เตะซึ่งเป็นคำพูดที่เราชวนเพื่อนเนี่ยเฮ้ยมึงลองเลยเฮียไม่
อ๋อกินด้วยกันเออ
ไอ้เหี้ย
อร่อยให้เตะ
ไม่ไหว
ไม่อร่อยให้เตะเตะ
เนี่ยแล้วเขาไปติดรูปแจ็คไรเดอร์ด้วยนะ
มึงคุยเฮีย
เออ
โอ้เฮียโกรธนะเนี่ย
เลยที่หาย
โอ้บางคนบอกว่าโอ้พี่การพากินสัน
เออ อันนี้คือก็คือใช้หน้าน้าเป็นจุดขายไปเลยคุยกับเขา
หน้าแจ็คไรเดอร์หน้าแจ็คไรเดอร์นะครับไม่อร่อยให้เตะให้เตะใครให้เตะแจ็คไรเดอร์
แจ็คไรเดอร์
ไปเตะแจ็คไรเดอร์
เออว่ะรอดด้วยนะ
กับการพากินสันเลย กูรอด
คือตอนแรกอะยังไม่มั่นใจแต่น้าเขาออกตัวแรงคือผมอะอยู่ตอนทำฉลากน้าเขาบอกว่าถ้าไม่อร่อยให้ถีบหน้า
ครับ จริงเหรอ
ยับไปหมดเลยเดือนหนึ่ง
เตะก็พอ
โหถีบยับเลยเหรอ
อย่าเด็กกระถีบหน้าคิดไว้หลาย format เหมือนกันไม่อร่อยไม่อร่อยให้พ่องตายหรืออะไรเงี้ย้
โอ อย่าทำอย่านะ
ไม่
ตาม
อร่อยอร่อยเหี้ยกินอะไรกินอะไรครับอร่อยเหี้ยคือเราพยายามอยากจะสื่อสารกับคนกินไงอร่อย
ตามสไตล์
อ๋อเออใช้คำง่ายๆนะ
เหี้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แต่อยากใช้คำนี้มากอร่อยเหี้ยแต่ไม่อร่อยให้เตะเนี่ยมันเป็นคำที่มันมีกึ่งหยอกๆด้วย
อืม อ่า
เออมันดูแบบไม่จริงจังอะ
หยอกเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
ไม่อร่อยให้เตะชัวร์สุด
อืม
ราคาเท่าไหร่นะ
170ครับ
170 บาททำไมถึง170อ่ะนะ
ก็แพงไงก็เนื้อวัวนะเฮ้ย
เนื้อมันมีราคาเนื้อมีราคาค่าแพ็กเกจจิ้งค่าอะไร
นะเขา
กำไรไม่เท่าไหร่กำไรไม่เท่าไหร่
ทำดีนะพูดตรงๆแพ็กเกจ
อย่างกระป๋องหนึ่งเนี่ย
เหมือน
ดูสิ
กระป๋องหนึ่งเนี่ยมี100กรัม
อืม
อ่า
เนื้อ1กิโลเนี่ย1,000 กรัม
อืม
เวลาทอดแล้วแม่งเหลือ300กรัมเอง
เออ อืม
1กิโลได้3กระปุก
ได้น้อยนะ1 โลนี่จับรู้เลยอะชูนะเนี่ย
นะ ว่าชูโรงอะเด็ก
<laughs> ชูรสอะชูรสเต็มเลยเนี่ย
ชูรสพ่อมึง ไอ้เหี้ยไม่มีมึงเป็นรายการรีวิวอาหารภาษาไอ้เหี้ยอะไร ตอนนั้นนั่งมาตั้งแต่ยืนคุยกันมาเนี่ยกูยืนปวดเข่าคุยกับพวกมึงเนี่ยไม่เห็นมีวันวักเหี้ยอะไรเลยที่ชมเลยอ่ะ กูยังไม่รู้สึกได้ว่าคนดูคลิปมึงจะอยากซื้อของกูแดกเลย
อยากเนี้ยเออ
เอ้ยแล้วแปลกนะกินไอ้นี่แล้วร่วงเป็นรองทรงเลยอ่ะไม่ต้องตัด
อ่ะ ใช่เหรอ เออมันร่วงดีด้วยนะ
ดีนะจะได้ไม่ต้องเสียค่าตัดผม
เออ เออ
กินไปอ่ะน้าคัดเลือกเนื้อด้วยใช่ไหมต้องใช้เนื้อส่วนดีป่ะ
ต้อง
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นส่วนไหนแต่วัวทั้งตัวเนี่ย
อืม
นะ
มันไม่ใช่ทุกส่วนที่เหมาะกับการทอด
อ่าใช่อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวถูกไหมนะ
ไม่แดดเดียวเลย
ทอดเลย
ทอดแบบสดๆเลยหมักเครื่องปรุง
อ๋อเหรอ
เออไม่ใช่แดดเดียวนะ
แหมเสียดายนะไม่ทันนะ
หมักเครื่องปรุงเคลี้ยงลงพื้นเหยียบให้เละแล้ว
นั่นแน่
อ่า
ก็
บ่มเหมือน
เนี่ย
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ไวน์บ่มเหมือนไวน์
อ่าใช่
อ่า
ไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำทอดแม่งเกือบเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะทอดจนมันแห้งมึงดูดิมันไม่มีน้ำมันเลย
จริงเหรอ อืม
มันไม่ได้อบไม่ได้เหี้ยเลย
คนดูไม่เห็นคนดูไม่เห็น
เอาเฮ้ยเหี้ย
ดูไม่เห็นไม่มีน้ำมันนะฮะ
จริง เห็นชัดนะแยกไม่ออกว่าตรงไหนตรงไหนเนื้อตรงไหนพื้นไม้สัตว์ จริงเหรอวะพวกเป็นรายการอาหารรีวิวอาหาร
ครับผมนะ
ร้านค้าร้านอาหารนะจำ หน้าเหี้ยสองคนนี้ดีนะเห็นหน้ากันไปนะมันจะทำกับมึงอย่างนี้แหละ
อ่านะ
หยอกเล่นคือ
น่ารักอ่ะเออ
เอาเท่าที่กินนะ
อ่า
ผมบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อทอดที่เราไม่ได้เจอกันตามตลาดทั่วไปอ่ะ
ถูกต้อง
แล้วมันเก็บได้นาน
ถูกต้อง
เอาวะวันเวลาดีๆเริ่มละโอเคเชิญครับ
คือจะบอกว่ามันไม่ได้หากินง่ายๆนะเนื้อแบบนี้แล้วคุณภาพพรีเมียมขนาดนี้นะ
ใช่
เออ
ก็
โอเค
บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบไอ้พวก
สุดยอด
snack เวลา กินนะ
snack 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 มึงจะแดกงูหรือไง snack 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 snack
เอ อมันก็สมควรที่จะแบบซื้อไปกินในโรงหนังได้
เราไม่อ้วนด้วยนะบอกตรงไม่อ้วนด้วยนะเออ
ไม่มีน้ำมันอ้าว คลีนลีนมือเนี่ยแทนที่จะไปจับนมผู้หญิงตอนเวลาดูหนัง
อ่า ถูกต้อง ถูกต้อง
เนี่ยจับเนื้อกินดีกว่า
ถูกต้อง
มีเพจอะไรไหมนะ
เนื้อทอดเทวดานะฮะ
ในไลน์มีสั่งในไลน์แอดได้แอดเทวดาบีฟ
ไลน์แอด เทวดาบีฟ
ตามห้างทั่วไปมีหมด
มีอ้าวเดี๋ยวนี้มีหมดแล้วนะ
มีหมดนะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยก็บวกออนไลน์ไปเลยจะไปเดินทำไมให้เสียเวลา
อ่า สั่งไลน์มงไลน์แมนเดี๋ยวนี้มีละสั่งได้สบาย
ก็คือส่งฟรีด้วยแต่ว่าสั่ง100,000ป่ะ
ถูกต้อง
จะเคยบอก
สั่งแสนกระปุกมันก็จะไปเหี้ยอะไรล่ะแสนกระปุก
คือในลงในไลน์ก็
ครับ
add น้าเข้ามาแล้วกันกระปุกดีอ่ะเก็บไว้ตั้งโชว์ได้เลยได้ไม่เผื่อเจ้าของเสียชีวิตอ่ะเราก็ตั้งโชว์อย่างนี้ได้
ครับ อ๋อบ้าเอ้ย
ซึ่งกูอยู่ตรงนี้เอง
ฝากกับเนื้อทอดเทวดาไว้ด้วย
นี่ไม่ใช่เนื้อทอดอย่างเดียวช่องน้าเน็กด้วย
ครับ น้าเน็ก555
แล้วนี่ YouTube ใช่ไหม
เรื่อง
ก็เป็น YouTube Channel เหมือนกัน YouTube Channel โอเค
Channel
Channel
น้าเน็ก555
ครับแล้วก็ไปกดสับเปลือเขาด้วยนะ
สับตะไคร้ไอสัตว์จะเผาศพได้ไงล่ะ
แค่นี้ก็เอา
ไอ้เหี้ยไปกดสับปะรดให้เขาหน่อยแล้วกัน
อ่า
สับตะสับ
ก็คือไม่ยอมกันเลย
ก็ไปกดสับประดนกัน
<laughs> ครับ
ไอ้ไม่ใช่สับ
ด้วย
นะ
ก็ไปกดสับประหลาดกันด้วยกดสับประลังเคกันด้วย
คุณเริ่มเบื่อนั่นเองก่อน ยังไงฝากด้วยด้วยกันนะวันนี้ผมขอบคุณมากที่ให้เราได้มาป่วน
ครับ ขอบคุณมากครับนะ
ที่นี่นะครับผม
ครับ
subscribe และแชร์ครับผมเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมฝากด้วยสวัสดีครับผม
ครับ โอเค ครับผม